ปุ๊กลุกอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มไมค์ ภัทรเดชค่ะ หวานทั้งข้อความและรูป แม้จะไม่มีสถานะกระจ่างชัดแต่ทั้งคู่อย่างสาวปุ๊กลุกกับนักแสดงนำชายอย่างไมค์ ภัทรเดชสนิทกันที่สุดค่ะสำคัญยิ่งไปกว่านั้นมีโอกาสพิเศษก็จะได้มองเห็นความหวานผ่านทางโซเชียลอยู่เรื่อยโมเมนต์ปัจจุบันเป็นวันเกิดของไมค์ที่มองเห็นปุ๊กลุกโพสต์เป็นภาพที่เห็นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าหวานจริงๆค่ะ ความหวานในครั้งนี้เป็นการอวยพรวันเกิดผ่านอินสตาแกรมค่ะหวานมากมายเพราะเหตุว่าเป็นประโยคบอกรักที่ไม่ต้องมีคำว่ารักเลย ทั้งคอมเมนต์ที่แฟนคลับนอกจากจะเข้ามาอวยพรให้วันเกิดหนุ่มไมค์แล้วต้องบอกมีคนเข้ามาอวยพรให้กับความรักของทั้งคู่อย่างปุ๊กลุกและไมค์ด้วยโพสต์ข้อความนั้นบอกว่าเรารู้จักเธอในช่วงเวลาที่เรามีความสุขที่สุดและเราก็มีเธออยู่ข้างในช่วงเวลาที่ทุกข์ที่สุดในชีวิตเราต้องผ่านมันมาไม่ได้แบบนี้ถ้าไม่มีเธอคอยเป็นกำลังใจและคอยช่วยเหลือทุกอย่างเราอยากขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างขอให้สิ่งดีๆที่เธอมอบให้คนอื่นเสมอส่งผลให้เธอได้รับสิ่งนั้นมากมายขอให้พระเจ้าอวยพรเธอทุกอย่างทั้งสุขภาพการงานให้ประสบความสำเร็จสูงขึ้นเหมือนนกอินทรีเลยนะดีใจที่มีเธอในทุกๆวันของชีวิตอยู่ด้วยกันไปทุกๆปีนะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสุขสันต์วันเกิดครับทางทีมงานเองก็ต้องขออวยพรให้มีความสุขมากๆค่ะ